สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหาร ท่านผู้ชมครับในจำนวนรัฐธรรมนูญ 18 ฉบับของประเทศไทยนั้น มีอยู่เพียง 3 ฉบับเท่านั้น ที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม รัฐธรรมนูญทั้ง 3 ฉบับได้แก่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 มีที่มาจากการยกร่างโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนำมาใช้บังคับแทนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 มีจำนวน 68 มาตรา มีหลักการที่โดดเด่นอย่างน้อย 3 ประการได้แก่ 1. เป็นครั้งแรกที่ได้บัญญัติให้มีคณะตุลาการรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของบรรดากฎหมายต่างๆ 2. เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้แยกข้าราชการประจำออกจากข้าราชการการเมือง โดยกำหนดว่านายกรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาจะเป็นข้าราชการประจำไม่ได้ และ 3. ไม่บังคับให้สสต้องสังกัดพรรคการเมือง ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2517 รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 ที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหาร มีที่มาจากการยกร่างของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติภายหลังเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2517 มีจำนวน 238 มาตรา มีหลักการสำคัญที่โดดเด่นรวม 5 ประการดังนี้ 1. มีบทบัญญัติห้ามมิให้มีการนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญ 2. ให้หลักประกันในเรื่องสิทธิเสรีภาพของบุคคลเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย 3. บัญญัติให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานรัฐสภาเป็นครั้งแรก 4. เป็นครั้งแรกที่ให้มีผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร และ 5. เป็นครั้งแรกที่บัญญัติว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 มีที่มาจากการยกร่างของสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกของประชาชนและของรัฐสภาร่วมกัน และพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและวุฒิสภา รัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2540 มีจำนวน 336 มาตรา มีหลักการสำคัญที่โดดเด่นตัวอย่างเช่น 1. บัญญัติให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน 2. บัญญัติให้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส 3. บัญญัติให้มีการแยกหน้าที่กันระหว่างสสกับรัฐมนตรี 4. บัญญัติห้ามมิให้สสสวเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำ 5. บัญญัติให้สมัยประชุมรัฐสภาแบ่งเป็นสมัยประชุมสามัญทั่วไปและสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติซึ่งขยายเวลาออกไปเป็นสมัยประชุมละ 120 วัน 6. บัญญัติให้มีการบันทึกออกเสียงลงบันทึกการออกเสียงลงคะแนนของสสและสว 7. บัญญัติให้มีการตั้งกระทู้ถามสดหรือกระทู้ปากเปล่า 8. บัญญัติให้มีการปฏิรูปการเมืองแบบครบวงจร 9. บัญญัติให้การเลือกตั้งเป็นหน้าที่ 10. บัญญัติให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นครั้งแรก 11. บัญญัติให้มีกระบวนการคุ้มครองสิทธิทางอาญาของบุคคลไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรก 12. บัญญัติให้การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีต้องมีผู้พิพากษาครบองค์คณะ และ 13 บัญญัติให้ผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงและให้อยู่ในวาระคราวละ 4 ปีเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหารทั้ง3ฉบับดังกล่าวนั้น ล้วนถูกฉีกทิ้งโดยการรัฐประหารทั้งสิ้น ในขณะที่รัฐธรรมนูญอีก15ฉบับที่เหลือ หากไม่มาจากการรัฐประหารโดยตรงก็มาจากการรัฐประหารโดยทางอ้อม สรุปวิวัฒนาการของรัฐธรรมนูญไทยในรอบ 80 ปีของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น การรัฐประหารกับรัฐธรรมนูญดูเหมือนจะกลายเป็นคนละเรื่องเดียวกันอย่างชนิดที่แยกกันไม่ออก และที่น่าฉงนสนเท่มากไปกว่านั้นก็คือในขณะที่การรัฐประหารเป็นสัญลักษณ์ของเผด็จการแต่รัฐธรรมนูญเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย แต่ก็ไม่รู้ว่าคนไทยรวมเอาสองสิ่งนี้มาไว้ด้วยกันได้อย่างไรท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหารก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ